สวัสดีค่ะโกดังผ้ามือสองเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดให้รุ่นนี้เป็นชุดนอนอีก รหัสหนึ่งนะคะ กระสอบถ้างานกระสอบนี้เนาะชื่อนี้นะคะ มันก็จะมีผ้าสองแบบอยู่ด้วยกันก็คือเป็นผ้าอย่างนี้เนาะโกดังจะเรียกเป็นผ้าไนลอน แล้วก็จะมีผ้าซิลนี้ค่ะ ผ้าลื่นๆอย่างนี้อยู่ด้วยกันนะคะ รุ่นนี้มันก็จะเหมือนกับชุดนอนรุ่นอื่นเลยก็คือมันจะรวมทั้งเสื้อทั้งเดรสนะคะ เสื้อคลุมกางเกงค่ะ กระโปรงซับข้างในนะคะ งานมันรวมอย่างนี้มานะคะ แต่ว่าป้ายนี้มันมี สองผ้ารวมกันค่ะ งานก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้เราลองรื้อดูเรารื้อทั้งกระสอบดูแล้วนะคะ ว่าผ้าเป็นยังไงบ้าง มันก็จะมีผ้าสองแบบนี้อยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็แบบก็รวมกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือมีเสื้อมีเดรส มีกางเกง มีกระโปรงนี่ค่ะ มีเสื้อคลุมนะคะ อันนี้เรามารีวิวตรงที่เป็นเสื้อกับเป็นเดรสรวมกันค่ะ งานก็จะมีแบบเรียบๆกับแบบเซ็กซี่รวมกันนะคะ อืม มีแบบเสื้อตัวสั้นแบบนี้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้จะเป็น ตัวที่มีโครงอย่างนี้ค่ะ ตรงตรงหน้าอกนั่นเนาะ อ๋อ อันนี้อลังการมาก <laughs> นี่ค่ะ ถ้าเป็นกองนี้เป็นกองที่เราแยกมาเนาะ ส่วนมากจะเป็น ตัวที่มีโครงนี่ค่ะ แบบนี้คล้ายๆเสื้อในอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีแบบสวยๆเซ็กซี่อย่างนี้ด้วยนี่ค่ะ มีลูกเล่นเป็นลูกไม้นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฝั่งที่เป็นกระโปรงนะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรงซับใน มีทั้งตัวสั้นตัวยาวนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นกระโปรงซับข้างในเนาะ ส่วนมากจะเป็นสีสุภาพเรียบๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงที่เป็นกางเกงต่อนะคะ นี่จะเป็นกางเกงกางเกงนะคะ มีทั้งแขนขาสั้นแล้วก็ขายาวรวมกันนะคะ อืม กางเกงนี้สวยนะคะ ใส่สบายเลยนี่ค่ะ มีทั้งที่เป็นผ้าซิลกับผ้าไนลอนรวมกันนะคะ กางเกง ขายาวมีไหมคะ
ยามสอง
ขายาวยังเนาะ นี่ค่ะ ขายาวมีบ้างนะคะ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่เสื้อคลุมกันเลยค่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ
ตัวยาวเสื้อยาว เสื้อตัว
เหมือนเป็นเสื้อตัวยาวๆนี่เนาะ หอมไก่ทอด
นะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาเสื้อคลุมเลยก็ได้ค่ะ บางตัวป้ายก็ยังห้อยมาอยู่เลยนะคะ ว้าว เสือขาวก็มีค่ะ เสือขาวหรือว่าแมวก็ไม่รู้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ว่าป้ายงานป้ายไหมชุดนอนนี่ค่ะ ของป้ายสตาร์นี่เนาะ มันก็จะรวมกันอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีทั้งผ้าซิลกับผ้าไนลอนรวมกันนะคะ รวมเสื้อเดรสกระโปรงกางเกงค่ะ ถ้าไหนที่เล่นเป็นชุดนอน ดูแล้วก็ ชอบก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ